ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้นะครับกับผม b and s อยากจะนำเสนอร้านขาย ไอ ดี เกมดีๆ เอามาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี FIFA หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เกมของ อาร์ โอ วี นะครับผมมีบริการหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดีนะครับผมประวัติการซื้อขายยาวนาน สนใจสามารถเข้าไปทักแอดมินฟรินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางเฟซส่วนตัวของแอดมินฟรินนะครับ รายละเอียดสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ สดๆอ้าวเหลือสองแพ็คพอดีเลย ซื้อให้หมด ไป item สองแพ็ค UCL ตรวจสอบ เริ่มจากเก้าเอ็ดก่อนแล้วกัน สี่ใบ หนึ่ง สอง ใบแรกไป เฮ้ย บาซ่า ใบแรกก็บาซ่าแล้ว โอ้โห ใครวะ อาตู จะดีใจทำไม บาซ่า อาตู ใบที่สอง ปาเป้ ปาเป้ เป็นไงล่ะการ์ดเก้าเอ็ด เครียน เครียน ไปสามไป เชลซี ใครวะ แอสปิกุต้าเหรอ ไม่เห็นมือเหมือนตอนตีบวกเลยพี่ โอ้โห ตีบวกอันนั้น ตีบวกแปดขึ้นไล่อย่างนั้นมันยากอยู่แล้ว นะ ไม่ซีเรียสแล้วไง คือเก้าเอ็ดอีกสองใบก็ไม่ซีเรียสแล้วไง เราแบบชิวๆเราแบบ เฮ้ย ใครวะ ใครวะเบอร์ยี่สิบเอ็ด อีกูอิน ไม่ต้องดีใจเลยเฮียไม่มีอะไรเลย ใบแรกไปใครเข้ามาฝากกดติดตามผมด้วยนะ <coughs> สุดก็ฟ้า โอ้โห โก เช็ดนี่เหรอ มันแพงไหมราคา ไม่น่าแพงด้วย เจ็ดสิบสองเอ็ม เหี้ย โก เอ พี สิบห้า ถ้าซื้อจากตลาดอย่างนี้มันคือซื้อนอกมาใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย ฟันได ฟันไดอีก เป็นไง ไอ้เหี้ย การ์ดเก้าเอ็ดกับเก้าสอง ปัปเป้กับฟานไดอ่ะ <laughs> เห็นมือข้างนี้ไหม เป็นมือที่มันมาจากธานอส ถุย อ่ะ เปิดต่อเลยไม่ซีเรียสแล้ว ไอ้เหี้ยอีกูอินอีกแล้วเหรอ แล้วมันอีกูอินจะมาหลังตัวเทพตลอดเลยนะราคาเท่าที่เอ็นส่งกันก่อน มา เชลซีโอ้โหแอฟริกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากตัวเทพที่ได้คือฟานไดกับกับปาเป้ไอ้เหี้ยที่เหลือคือเหมือนเดิมเลย แต่แค่นี้คือว่าคุ้มแล้วอ่ะที่เหลือคือกำไรอ่ะมา โก บาซ่าเตเตเกน มาทำไม โกมีแล้วมีเช็ดนี่แล้วโกตัวเดียวก็พอ ไปต่อไปครับ ยูเวนตุสอีกแล้วไม่ได้ทำฟูลยูเวนตุสนะครับนะใจเย็นก่อนบางทีเนี่ย กวาดาโด เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบหก เอ็ม ไปต่อไป สิบสี่คาเซมิโร่ ฟูเมกาต้า ร้อยสิบหก เอ็ม นะครับโอเคกลางๆเมื่อกี้มีปัปเป้กับฟันได้มาโอเคละ เห็นเป็นสองแพ็คที่คุ้มค่า นาโปลี แปดอลัน สี่สี่ เอ็ม เก้าสิบสามแม่งไม่คุ้มเท่าเก้าเอเก้าสองคืออะไร มาทับร้อยไป เอ็มปัปเป้ โทโมรี่โอ้ไม่ทันละกดเปิดไปแล้วดีมาเรียมาว่ะเอ้ยโอเคราคาพอใช้ได้อยู่ ต้องเดี๋ยวต้องคัดโทโมรี่เข้าใช่ไหมโทโมรี่ไม่ติดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวคัดใหม่ หนึ่ง สองไป สุดขอบฟ้า สุดขอบฟ้า โอ้นึกว่าสอนนี่ไง เดลี่อารี่ ก็ top ร้อยก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะกลางๆ top ห้าสิบหนึ่ง สองไป เบอร์สิบเชลซี วิลเลียน อันนี้สองแพ็คครับอันนี้สองแพ็คสองแพ็คก็พันสองร้อยบาท <coughs> ได้ปัปเป้กับฟันไดมาอย่างละตัวตอนนี้ ใบที่สองไป โหเดิน เฮีย โอ้โหมันแปดสิบเก้ากูตกใจหมดแต่ราคามันดีอยู่ เฮียตกใจเลยเห็นเดินสองร้อยกว่าเอ็มไม่เลวร้ายมากแต่แม่งเดินไงตกใจเลยเมื่อกี้ หัวเสวอเลยอ่ะ หนึ่ง สองไป ซอนซอนโอ้โหแฮร์รี่เคนอหย่างนี่สเปอร์รุ่นซอนกันเลย เดินก็นึกว่ามีตัวบั๊กเออตกใจเลยไม่ไงผมตกใจเหมือนกัน ฟันได้ปีนี้ดีไหมก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ มา ขอบยี่สิบใบที่สอง หนึ่งสองไป สิบเอ็ด เดอะปายเหรอ ดีไหมวะ สองร้อยกว่า M กลางๆ วินฟรีดเดอะปาย ท็อปสิบ สองใบ คาสิบตัวที่ราคาดีที่สุดแล้วกัน ทำไมโดมาราคาแพงยังวะ มา ตามนี้ หนึ่ง สองไปใบแรก เอ้ยฟันไดตัวหนึ่งฟันไดสองตัว มันคือพลัง มันคือพลังฟันไดสองตัว ทำตบมือไปฟันได ขี้อ่ะ คุ้มพิบหาย ไปอีกใบหนึ่งไป ไม่ใช่ละ slash nabri กี่ M วะห้าร้อยกว่า M สรุปก่อนนะว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทได้กี่ M นะครับ ห้าพัน เจ็ดพัน แปดพัน ประมาณ เก้าพัน M เก้าพัน หักภาษี น่าเหลือประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน แปดพัน M อาร์ ตี แปดพัน แล้วกัน แปดพัน M นะครับ แปดพัน M ได้ หนึ่งพันหกร้อย บาทได้ แปดพัน M ถือว่าคุ้มมากนะในเศรษฐกิจช่วงฝืดเคืองแบบนี้นะครับผมนะ